สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับซีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปในคอนเทนต์หัวข้อชื่อว่าสอนทำไก่ตันนะครับผม ซึ่งคอนเทนต์สอนสอนสอนทำไก่ตันเนี่ยผมก็มีแนวคิดนะครับเนื่องจากว่าผมอยากทำไก่ตันเนาะ ซึ่งก็มีเนี่ยผมก็ได้เปิดโหวตไปนะครับเปิดโหวตหัวข้อคือทำคลิปสอนทำไก่ตันทำเลยกดตรงนี้ไม่ต้องทำกดตรงนี้กดห้ามเพิ่มอีโมจิ <laughs> กดรถไฟเชียร์ทานไปดิ แล้วผมก็ทำการทำใน TikTok เลยนะครับ TikTok นี่เลย เปิดโหวตในในอันนี้ใน Discord หกสิบสาม นะครับ เรามาดูกันใน TikTok นี่ครับ สวัสดีครับ ปิดเป็นครับ สอนค่ายไก่ตันดีไหม ก็ ผมมองไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวผมไปดูในเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูในไอ้นั้นแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปดูในเอ่อในมือถือผมนะครับว่า เอ่อยอดโหวตเท่าไหร่เนาะ ขอดูนะครับ ยอดโหวตนับทั้งหมดก็คือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เออ หกสิบสาม เท่ากับ ชนะโหวต นะครับ ก็จะมาสอนทำกันเลยเนาะ ซึ่งขั้นแรกก็ต้องเข้าไปที่ Blox fruit ก่อนนะครับ ถ้าใครจะเปิดหลายๆจอนี่ผมไม่แนะนำนะครับในเกมว่าคอมคุณจะไม่ไหวนะครับแนะนำให้ทำจอเดียวนะครับผม เพราะว่าจอเดียวก็ดีแล้วเนาะขายตัวละเท่าไหร่นะร้อยหนึ่งเก้าสิบร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคไหมครับ ก็ใช้เป็นตัวรันเออแค่แอลก็ได้นะครับผมแล้วก็ใช้สคริปต์ตัวนี้นะครับ สคริปต์ตัวนี้ก็ต้องไปเอาจากใน Stack Hub นะครับ Stack Hub ก็ผมก็เคยแจกอยู่ <coughs> นั่น Stack Hub นะครับก็เคยแจกอยู่นะเป็นเป็น นี่นะครับเป็นตรงไหนอะ ตรงสคริปต์ฟรีเนาะสคริปต์ฟรีตรงนี้นะครับก็มี Stack Hub นะที่ผมแจกตรงนี้นะครับก็เข้าไปใน Discord เขาด้วยนะครับ เข้าไปใน Discord เขานะครับเพื่อเอา config ตัวนี้นะครับผม ผมจะไม่แจก config ตัวนี้นะแต่ต้องไปเอา Discord เองนะโอเคไหม เข้า Discord ไป หาหัวข้อที่มีชื่อว่า config แล้วก็ทำการ copy ตรงนี้มาเลยโอเคไหม เขาเกิดเชี่ยอะไรขึ้นนี่ เน็ตเน็ตผมเน็ตผมไปแล้วเน็ตผมไปแล้ว เน็ตผมไปแล้วครับทุกคน เน็ตผมมันระเบิดไปแล้ว ผมทำการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ไปเลย อืมไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง ตอนกลางตอนกลางคืนเน็ตช้ามันเต่า ตอนกลางวันเน็ตดีดี เออขอบนหน่อย <laughs> เอา config ตัวนี้มาใส่ตัวรันของเรานะครับ แล้วก็ทำการรันตามปกติกันเลยนะครับผมที่ทุกคนเคยทำอยู่เนาะนะครับ ก็ config ตัวนี้ไม่แจกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็ไปเอาใน Discord อันนั้นมาเองนะเฮ้ยเขาด่าด้วยว่ะที่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย บอสแข็งว่ะ อะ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 อ่าอ่าโอเคโอเคมาละ ก็กดรันไปเลยนะครับผม ไอ้เหี้ยแบบ คนไทยเหี้ยมึงดูดิ คนไทย โอ้ยสัตว์ อ่ะ ฟังก์ชันไหนไม่เปิดก็ไปเปิดเอง เออ คือตัวนี้เขา fix กันมาอยู่แล้วนะครับ อ้าวสัตว์ใช่ไหม คือมันเป็นสำหรับทำไก่ตันโดยเฉพาะนะครับผม มันจะทำ superhuman เก็บดาบซื้อดาบอัตโนมัติ ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็เป็น setting สำหรับการทำไก่ตันโดยเฉพาะเนาะนะครับ ก็ใช้ setting ตัวนี้ก็จบนะครับ ในในสคริปต์เดียวนะครับ ก็ไม่ต้องไปทำตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเนาะยกเว้นแต่บางอย่างนะครับ เช่นนี้ครับผม ขอปิดเพลงนิดนึง คือเช่นอย่างนี้ เรา มัน มัน มันไม่ มัน มันไม่ทำให้ใช่ไหมมัน มันไม่ฟาร์มให้ใช่ไหม แล้วก็กดใช้ combat เองนะครับ กดใช้ combat เองไอ้เหี้ยเนาะดูดิมันจะค้างๆหน่อยนะครับ ไม่รู้มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนาะไม่รู้มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นจริงนั่นไง ว่าละ ขอปิดหน่อย อ่ะ search weapon นะครับ เป็น combat นะครับ ตามที่เราต้องการนะ เห็นไหม มันจะทำไก่ตันไปเรื่อยๆนะครับ ทำเองไปเรื่อยๆนะครับ จนโย จนวิวตันเลย คือทำทำให้มันเสร็จครบเอ่อ ทุกองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบของไก่ตันมีอะไรบ้าง มี superhuman เวลตัน มี มีดาบ มีดาบโซโล่หนึ่งเล่ม จะเอาไม่เอาก็ได้ แล้วก็มีผลตื่น เอ่อหนึ่งผลนะครับ ผลตื่นทุก skill นั้นหนึ่งผลนะครับนั่นคือครบองค์เอ่อประการของไก่ตันนะครับ แต่ผลผลไอ้ไอ้นั่นนะ ไอ้ผลตื่นน่ะ ก็ต้องทำเองนะครับผม มันไม่มีใครมาทำให้เนาะ โอเคไหมครับ ก็มีเท่านี้นะครับผม ไม่เปิดสองจอให้ดูเนาะ ก็นะครับ ก็ทำไก่ตันมันจะทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู setting นี่ auto superhuman auto farm นะครับ มี auto ดาบโซโล่ นะครับผม มี auto start start นี่เรา setting เองนะ มีอะไรต่างๆนะครับผม ประมาณนี้นะผมก็คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะก็ สำหรับคนที่อยากทำไก่ตัน แต่ไม่รู้ว่าต้องทำไงนะก็ ทำตามผมได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผมคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงเนาะ นะครับผม